ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำอีกเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ มื้อนี้วิถีอีสานก็มาอัปเดตเนาะค่ะ ข่าวสารเนาะค่ะ ของนางเอกเนาะค่ะ น้องยูกิเนาะค่ะ เพ็ญผกาเนาะค่ะ ซึ่งได้แอดมิทเนาะค่ะ เข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะ ด่วนของเมื่อคืนเนาะค่ะ น้องก็ได้ออกมาโพสต์เนาะค่ะ ขอโทษอีพ่ออีแม่ พี่น้องแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เด้อจ้าเนาะค่ะ หล้าบ่สบายเนาะค่ะ เหนื่อยเพลียเวียนหัวเจ็บคอเนาะค่ะ ไอหนัก เสียงอาจบ่เต็มร้อยจ้า บ่ม่วน ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ จากน้องยูกิเนาะค่ะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ไปเนาะค่ะ แม่อุ้มเนาะค่ะ แม่น้องยูกิเนาะค่ะ ก็ได้พาน้องเนาะค่ะ เข้าไปพบแพทย์เนาะค่ะพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้น้องยูกิหายเร็วๆ เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ชาวคณะเนาะค่ะ เสียงวิหคเนาะค่ะ ซื้อบัตรเนาะค่ะ จองตั๋วออนไลน์เนาะค่ะ ได้ที่เพจเนาะค่ะ หมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องเป็นกำลังใจให้น้องยูกิหายเร็วๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ แล้วก็สนับสนุนเพจเนาะค่ะ ได้ที่หมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะ สำหรับวิถีอีสานก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องยูกิเด้อค่ะ หายเร็วๆ เนาะค่ะ ออกมาฟ้อนเนาะค่ะ มาร้องมาลำเนาะค่ะ น่ารักน่ารักให้พี่น้องเนาะค่ะ ได้เบิ่งได้แยงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้วิถีอีสานก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า